นี่นะครับลูกทัวร์เรามาป้าเล็ก เตี้ย ยอดนะครับนี่เจ๊จุ๋ม น้องมิ้นของเรา กำลังเดินมาแล้วครับ อันนี้ก็ ผู้ช่วย อันนี้ก็มาดูลูกชาย ลูกชายเราก็มาอธิษฐาน อันนี้ก็มาด้านในนะครับ ก็ห้ามประทับทรงนะครับ <laughs> อันนี้ก็
จ่ายขยะไว้ขยะไม่เป็น
มาเลขเด็ดกันนะครับ
ขยะไปเถอะลองดูเดี๋ยวเที่ยวขยะหมด ขยะค่อยๆมันก็ออกเอง
อันนี้ป้าเล็กเขา ได้เลขอะไรเรามาดูกันครับได้เลขอะไรครับ
ยังไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ลองขยะดู
กำลังเขย่าอยู่
ลองดู
นะครับ นี่น้องพริกเราก็ได้แล้วนะได้เลขอะไรไหนดูดิ
เลข3
โอ้โหเลขดีไหมถ้าดีอ่ะถ้าดีเอากลับบ้านถ้าไม่ดีทิ้งไว้ที่นี่นะ
หนูทิ้งตั้งแต่วันนู้นละสอง
ถ้าไม่ดีเราอยากเอากลับไปไม่ดี นี่เป็นเคล็ดนะครับถ้าไม่ดีเราต้องทิ้งไว้ที่นี่ครับเราอธิษฐานให้เขาช่วยนะครับ ก็มาดีครับ อยู่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะไปทานข้าวกันข้างนอก มาทยอยกันมาแล้วครับ เถ้าแก่แดงก็มานะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เสื้อ อันนี้ช่างเอครับ มาอีกแล้วครับคู่นี้ครับคู่หวานแหวว ก็จะมากันเป็นลูกทัวร์นะครับทยอยมากันเรื่อยๆ จุดนี้สถานที่จุดศูนย์กลางของจังหวัด ตากครับผม ตรงนี้ลุงนันนะครับกำลัง หาเลขมงคลเลขเด็ด พอไหว้เสร็จแล้วก็กำลังจะกลับ นี่เรามาเที่ยว
สองคนหนึ่งนำหน้า คนหนึ่งว่าตามหลังมาทั้งสองเปรียบเหมือนคนใบ้
ก็จะเป็น โอเค นี่ครับ มาแล้วครับ เจ๊หมาของเราก็มา อันนั้นก็ รถบัสนะครับ พนักงานขับรถบัส โชเฟอร์ของเรา
ขายที่กำลังจะขาย
อันนี้เจ๊คนสวยของเรา
ถ่ายรูปไว้ก่อนนะ
ได้อัดวิดีโอนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลง YouTube ไว้ให้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ
สวยๆเดี๋ยวจะไปดู
ครับไม่ไรไม่ใช่เลย นะครับ เจ๊ผงเราก็มานะครับ น้องมิ้นก็มานะครับ นี่ก็ทิศเตี้ยเรา แล้วก็ เฮียบงนะครับ นี่พงนะครับ
วางแล้วอันนั้นไม่ของลูก
อันนี้ก็ป้าเล็กของเราบ้านหมื่นจิตนะครับ <laughs> ป้าเล็กบอกว่า ก็จะเขินๆหน่อยป้าเล็ก ป้าเล็ก ได้เลขอะไรมาดูได้ นี่ครับป้าเล็กของเรา เขาก็มา ปีนี้เขาอยากมานะครับ ก็ได้มานะครับ นี่ครับป้าเล็กได้เลขนี้นะครับ นี่ครับไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค ป้าเล็ก เดี๋ยวไปอ่านให้ นี่น้องบีบีนะครับก็มา
รวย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 
ครับครับสมพรเลยให้รวยจริงๆนะ
เฮงเฮง รวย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 
เสร็จแล้วเราก็มาเอาน้ำมนต์ผมข้างบน <laughs> เท่าแก่แดงนะครับโทรศัพท์เดี๋ยวทำให้นะครับ <laughs> นี่ครับ นนก็จุดเสี่ยงโชคนะครับฝั่งนู้นเลย ก็มี อันนี้น่ากลัวจะบ้านเราทั้งหมดนะครับ
08 08
นี่จุด8เนี่ยครับเท่า
08 08 84 08 80 08
แก่ใบมาแล้ว <laughs> ตรงนู้นน่ะใกล้ๆรถบัสสีเหลืองอ่ะ ครับ นี่เจ๊น้อยของเรานะครับ ก็มา ก็จะเริ่มทยอย ขอพรเสร็จก็จะเริ่มทยอยกลับ นะครับ ครับดูตั้งดู โอเคครับ